อดใจไม่ไหว นิกกี้ ณฉัตรโผล่กลางไอจี น้องเบส นุ่งน้อยห่มน้อย ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายๆคนต่างตกใจกันไม่น้อย หลังจากที่ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ เลิกล่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์และพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกร ซึ่งภายหลังที่ออกมาใช้ชีวิตเป็นสาวโสดอีกครั้ง ก็ดูเหมือนว่าออร่าความสวยและความฮอตของสาวเบสจะมีเพิ่มขึ้นเป็นกอง โดยก่อนหน้านี้ทางไอจีส่วนตัวก็ขยันออกมาเสิร์ฟภาพความแซ่บในชุดบิกินี่ อวดหุ่นต่างๆให้ได้เห็นกันแบบจัดหนักจัดเต็ม งานนี้ทำเอานักแสดงและพิธีกรมากฝีมืออย่างหนุ่ม นิกกี้ ณฉัตรกับอดใจไม่ไหวต้องเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพความสวยของสาวเบสเอาไว้ว่าสุดๆนะเบส และทางด้านเบสคำสิงห์ได้เข้ามาตอบกลับว่า ห้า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  นานๆทีนะ